ม 33 ยี่สิบ สิงหาคม หกสี่ เฉพาะกลุ่มนี้ได้เงิน สองพันห้าร้อย บาท ดูเลย มีคุณไหม คุณได้รอบนี้ไหม ล่าสุดครับนะ ตอนนี้ครับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกสี่ ครับ เฉพาะกลุ่มที่ผมจะบอกในคลิปนี้ คุณจะได้เงินเข้าบัญชีนะฮะที่คุณได้ทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะฮะจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาท ตรงนี้สำคัญมากครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเงินของคุณจะไม่เข้านะครับ คุณจะต้องลองโอนเงินในรอบต่อไปนะครับ มาดูเลยนะฮะว่าทำอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าสมมติว่ารอบนี้เนี่ยเงินคุณไม่เข้านะครับ ถ้าคุณตรงกลุ่มแต่เงินไม่เข้าเดี๋ยวทำอย่างไร เดี๋ยวผมบอกด้วย แล้วก็กลุ่มนี้เนี่ยใครจะเป็นคนได้นะครับอ่ะมาดูกันเลยครับ นี่ครับกลุ่มที่จะได้เงินคือเป็นกลุ่มของผู้ประกันตนมาตรา 33 ครับ ในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบหก จังหวัดนะครับ ก็คือโอนเงินนะ สองพันห้าร้อย บาทในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ก็คือ สิบหก จังหวัดนั่นเองครับ ที่จะได้ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมครับ เป็นม 33 นะ มาตรา 33 นะครับ มาตรา 33 เนี่ยถ้าเราจำกันได้นะครับ วันที่สิงหาคมเนี่ย วันที่ สี่ถึงหก สิงหาคมนี่เขาก็จ่ายของพื้นที่ สิบ จังหวัดไป แล้ววันที่ เก้า สิงหาคมก็จ่ายในพื้นที่อีก สาม จังหวัด แล้วในวันนี้ครับนะในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้ในวันไหนนะครับ เดี๋ยวดูวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หรือจะดูหลังจากนี้ครับ ถ้าคุณไปเช็คบัญชีของคุณนะครับ คุณจะได้เงินในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ ในกลุ่ม สิบหก จังหวัดนะครับ ก็เช็คเลยนะฮะว่าคุณได้เงินหรือยังนะ ถ้าเกิดคุณได้แล้วก็เล่าให้ผมฟังพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หน่อยครับ วิธีการโอนเงินจ่ายนะครับ รอบนะฮะเขาก็จะโอนตามบัตรประชาชนครับ ถ้าเลขบัตรประชาชนคุณเลขน้อยๆนะครับ อย่างเช่นว่า หนึ่งหนึ่ง อย่างเงี้ย หนึ่งหนึ่ง ก็จะได้ก่อน เก้าเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สมมุติว่า หนึ่งหนึ่ง อันนี้ผม ผม ผมสุ่มนะ ผมไม่รู้ว่ามันมีหลายเลข หนึ่งหนึ่ง กับ ห้าห้า เนี่ย หนึ่งหนึ่ง จะได้ก่อนนะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณเลขช้าหน่อยก็อาจจะได้ช่วงบ่ายๆหน่อยเย็นๆหน่อยนะครับ แต่จะได้ภายในวันนี้แน่นอน ถ้าคุณ ถ้าคุณอยู่ใน สิบหก จังหวัดนะครับ และก็คุณจะต้องผ่านเกณฑ์นะครับ เรียกว่าต้องอยู่ในกลุ่ม เก้า กิจการ และก็อยู่ในพื้นที่ สิบหก จังหวัด สีแดงเข้มอันนี้นะครับ นะ ก็คือถ้าใครที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดจะได้หมดนั่นเองนะฮะ ส่วนถ้าเกิดจะมีการแจกเงิน สอง เดือนหรือเปล่านะครับ อันนี้จะต้องเข้าครม.ที่อาทิตย์ต่อไปนะครับผม ก็จะเข้าครม.เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมีสรุปออกมานะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ย สอง เดือนเนี่ยจะเข้าครม.แล้วจะอนุมัติเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะ อ๋อ อันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ผมได้มาแจ้งทุกท่านได้ทราบครับ แล้วก็ใครได้รอบคุณได้รอบนี้ไหมนะครับ ถ้าคุณอยู่ใน สิบหก จังหวัดคุณก็ได้เงินในรอบนี้นั่นเองครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เงินนะฮะ สังเกตว่าไม่ได้เงิน ให้คุณ คุณต้องทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนใหม่นะฮะ ก็คืออาจจะเป็นการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนของคุณเนี่ย บัญชีธนาคารของคุณเนี่ยมีปัญหานะครับ ทำให้เงินโอนไม่เข้า ดังนั้นคุณต้องทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนใหม่ แล้วคุณก็จะได้ แต่มันจะไม่ได้เงินวันนี้นะ จะไม่ได้เงินวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม จะได้เงินในรอบต่อไป ถัดไปครับ ก็ต้องรอติดตามกันไปนะครับ ว่าจะได้เงินในรอบวันไหนนะครับ อ่า นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ผมรีบมาแจ้งทุกท่านได้ทราบครับ ม 33 ครับ มีเฮครับว่าเงินเข้าแล้วนะครับ ก็เช็คบัญชีคุณนะครับ ถ้าได้ไม่ได้อย่างไรนะฮะ ถ้าได้เงินนะครับ เอาได้เงินดีกว่า ได้เงินเนี่ยพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้บอกผม แล้วก็บอกเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนได้ทราบกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ถ้าเกิดอยากหาเงินนะครับ ก็มีแอปมากมายนะครับ หนึ่งในนั้นมีแอป TikTok ก็ไปดูหลังวิดีโอนี้ได้ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ